คุณผู้ชมครับ เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็จะลงสนามในการคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด โซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกลุ่ม บี นะครับ ก็จะแข่งขันกันในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ เนื่องจากว่าที่ประเทศญี่ปุ่นจะเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ เพลย์เมคเกอร์คนสำคัญของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและทีมชาติไทย ก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนของเมืองไทยว่าเกมนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสียนะครับ ไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้น และฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ แน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราเป็นรองทีมชาติญี่ปุ่นทุกๆด้านนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ของทีมตอนนี้เพื่อนๆ relax ไม่มีใครกดดันก็อาจจะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าทีมชาติญี่ปุ่นที่จำเป็นจะต้องชนะทีมชาติไทยให้ได้ในวันนี้นั่นเองนะครับ
ผมว่าฟุตบอลมันก็ลูกกลมๆนี่คือ มีแต่คนบอกเราไม่มีสิทธิชนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยที่เราไม่มีสิทธิชนะ แต่คือเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ว่า เราจะชนะหรือแพ้อะไรเงี้ยผมว่าฟุตบอลอะไรเกิดขึ้นได้ครับก็พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด ก็ตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกรีแลกซ์ ไม่มีอะไรจะกดดันอะไรเงี้ยผมว่าพวกเขาอาจจะกดดันมากกว่าเราด้วย เพราะว่าเขาต้องชนะอย่างเดียวอะไรเงี้ย
สื่อเจ้าถิ่นพยายามจะมองเจเหมือนการไปเล่น ซัปโปโรเขาเจอ
จริงๆคือ แน่นอนแหละผมก็อยากไปเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือผมว่าตรงนั้นมันเป็น เขาเรียกอะไรมันยังไม่มาถึง ตอนนี้ผมอยู่กับปัจจุบันผมต้องเล่นกับต้นสังกัดเมืองทอง แล้วก็ตอนพรุ่งนี้เป็นวันที่สำคัญของพวกเราอะไรเงี้ยก็คือเราต้องแข่งกับญี่ปุ่นเลยผมก็ยังไม่ได้แบบคิดถึงเรื่องตรงนั้นเลย
แฟนบอลซัปโปโรมาให้กำลังใจพูดอะไรเขาหน่อยไหมครับ
ครับก็ รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่เรามีแฟนบอลแบบต่างชาติที่เขามาเชียร์ให้กำลังใจผมอะไรเงี้ยก็ก็ ทั้งๆที่เราก็ยังไม่ได้แบบ ไปอยู่จริงๆเลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นฝากหน่อยครับ
อาริกาโตโกไซมัส ครับ ทูมอโรก็กัมบัตเตะ